Deepal E07 Long Distance Test Drive ใน EP นี้ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านจะเริ่มออกตัวจาก G Tower กรุงเทพมหานคร ไปยังจุดหมายแรกจังหวัดกำแพงเพชร มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน EP นี้
目标用户主要是针对一群比较喜欢这种工作和生活，然后取得 一种平衡状态，然后比较喜欢户外的这种热爱运动啊，热爱户外生活呀，喜欢和家庭朋友经常到户外去聚会这样的一类精英人群吧。
Please get out of the vehicle immediately.
คือต้องบอกว่ารถที่มีความสบายในการเดินทาง ความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนิ่งในการใช้งานแบบครอบครัวดีมาก
First impression เนี่ย พอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยข้างในมันหรูกว่าที่ทรงรถมันเป็น มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือความรู้สึกแรกนะ
เก็บเสียงดีไหมครับเฮีย
เก็บเสียงดีครับ เก็บเสียงดีนะฮะทำไมฮะ คุณจะไปใช้เสียงในรถเหรอฮะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว แวะพักกันสักหน่อยที่จังหวัดกำแพงเพชร หลังจากพักเบรกกันแล้ว เราจะเข้าสู่ภารกิจที่ 1 Energy Mission กับภารกิจ Fast Charge ที่สถานี DC Fast Charging สามารถชาร์จแบบ DC 30% ถึง 80% ได้ภายใน 15 นาที
แบตเตอรี่ก็เพียงพอในการใช้อยู่แล้วนะครับ คือชาร์จเต็มครั้งหนึ่งวิ่งได้ 590 โลเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบใช้งานทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องชาร์จทุกวันเลยก็ได้ เพราะว่าระยะการวิ่งขนาดเนี้ยถือว่าครอบคลุม
ตอนนี้นะครับเราก็เอารถเนี่ยมาชาร์จไฟแล้วก่อนที่เราเนี่ยจะขึ้นไปที่เชียงใหม่นะครับ อันนี้นะครับคือสิ่งที่เราพูดถึงและประทับใจในเจ้ารถคันนี้คือฟังก์ชันการชาร์จเร็วเดี๋ยวแวะชาร์จแป๊บเดียวครับเราก็ขึ้นไปต่อได้บนนู้นเนี่ยสบายๆเลย
และตอนนี้พวกเราทั้งหมดได้เดินทางมาถึง สวนป่าดอยบ่อหลวงจังหวัดเชียงใหม่กันแล้วนะครับ จบวันแรกกับเส้นทางรวมทั้งสิ้นกว่า 700 กิโลเมตร
ยังไงบ้างคะระหว่างทางทางมันโค้งมันอะไรยังไงบ้าง
ครับก็โค้งเป็นปูเลยครับขึ้นเขามาก็ได้ทดสอบอะไรหลายๆอย่างนะครับการบังคับควบคุมก็มั่นใจได้พอกลางคืนปุ๊บไฟมันส่องสว่างมากครับก็ขับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ในวันนี้ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านก็เดินทางมาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย สำหรับวันนี้ให้ผู้เข้าร่วมเดินทางพักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วพบกับภารกิจสุดท้าทายกันต่อในวันพรุ่งนี้
ไม่นิ่งต่างกันยังไงตัวเดี๋ยวน้ำผมให้ผม
อากาศที่นี่ชื่นพระอาทิตย์ขึ้นเร็วนะครับ เดินมาทานมื้อเช้ากับเขาเนี่ย ระยะทางกิโลกว่าเดินไม่เหนื่อยเลย ชอบครับบรรยากาศดีมาก
เช้านี้สดชื่นเลยฮะไม่อยากลุกจากที่นอนนะเพราะอากาศดีแต่ว่าอยากออกมาดูวิวนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยแสงสวยมากแล้วก็บรรยากาศแคมปิ้งเนี่ยโอ้โหดีมากเลย
สถานที่ต่อไปที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติออบหลวง ซึ่งระหว่างทางเรามีภารกิจ Off-Road Mission ด้วยเส้นทางดินขรุขระ test ระบบช่วงล่างของ Deepal E07
นี่นะครับข้างในรถนี่เราเห็นแก้วอย่างนี้อยู่นะครับเขา test ยังไงครับคุณโค้ก
เขาบอกมาว่าเขาจะเอาแก้วเล็กใส่ลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลองขับออฟโรดเขา challenge กันว่าพอขับเสร็จแล้วเนี่ยจะดึงแก้วเล็กออกมาดู
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเขาจะดูว่าน้ำมันจะกระฉอกเข้าไปเยอะแค่ไหน เรามาดูนะฮะช่วงล่าง Deepal E07 จะเอาอยู่เปล่าผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ช่วงล่างอย่างเดียวพี่เคนที่เราจะพิสูจน์นะมันอยู่ที่การขับด้วย
ขี่สำคัญเลย
การหยอดจังหวะการแตะคันเร่ง
ใช่ นี่เสียงกองแกงกองแกง
ไม่มองแก้วมองก็ตื่นเต้น
จะให้ผมคลานเป็นเต่าให้ได้เลยใช่ไหม <laughs> เพื่อที่จะดูว่ามันแบบเฮ้ยแก้วนี่มันจะจมหรือเปล่านะ
โอ้ดูทางครับดูทางฮะดูทางฮะ ลุ้นไปกับเราครับลุ้นไปกับเรา
นี่แต่เราต้องเลี้ยงเนี่ย เราต้องเลี้ยงถ้าไม่เลี้ยงไม่รอดนะ ไม่เลี้ยง
ครับความเร็วประมาณนี้10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมา เราลองเพื่อการขับจริงเวลาแบบเข้าทางจุดกลางเต็นท์อะไรแบบเนี้ยเราก็น่าจะขับประมาณนี้แหละ
เป็น constant speed ก็คือกดไปที่คันเร่งเบาๆคาไว้เดี๋ยวแรงบิดมันจะมาเองมันเป็น torque on demand นะฮะ แก้วก็ไม่จมคนในรถก็สบายด้วย
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยปริมจัดจัด ปริมจัด
ความเร็วน้อยไปไหมอ๋อ
ความเร็วกำลังดีแล้วความเร็วกำลัง
ดีแล้ว
แห้ง 100% ค่ะ
โจ้นี่เติมน้ำแล้วนะ
คันผมในแก้วไม่มีน้ำเลยอ้าวแก้วใหญ่อยู่แก้วเล็กหมดเลย ไม่มี
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับด่าน Off-Road Mission เรามาดูกันต่อว่าด่านต่อไปจะท้าทายขนาดไหนไปดูกันเลย และต่อไปเป็นภารกิจพิเศษ mission นี้เราชวนมาทดสอบ Performance ของผู้ร่วมเดินทางกัน ที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงนี้ จะมีจุด checkpoint อยู่ทั้งหมด 12 จุด
เรา test ช่วงล่างรถมาแล้ว นี่เราจะ test ช่วงล่างของคนนะครับ
หากทุกท่านพร้อมแล้วไปลุยกัน
คาดว่าเป็นภาพเขียนของมนุษย์หินที่เข้ามาบริเวณพักพิงบริเวณนี้เมื่อ 2,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้วนะครับ
ไม่น่ามีอะไรยากกว่าเบอร์ 5แล้วพี่ เพราะที่อ่านมาเขาบอกทางขึ้นเบอร์ 5ยาก
และในที่สุดผู้เข้าร่วมเดินทางของเราทุกคนก็สามารถพิชิตภารกิจ Trekking Mission ได้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ความสนุกของ Deepal E07 Long Distance Test Drive ในทริปกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งนี้ยังไม่จบ EP หน้าเตรียมพบกับภารกิจที่จะ transform รถ SUV Multifunction คันนี้ให้เป็นได้มากกว่า จะมีอะไรโปรดติดตามตอนต่อไป